เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม วันนี้เรามากันที่ข่าวแรกนะครับกับเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะของทีม เริ่มกันที่ดีลของนุแซมัสราอุยฟูลแบ็กของบาเยิร์นมิวนิกที่ตอนนี้มีโอกาสสูงมากๆ ที่จะได้ย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งกับความคืบหน้าล่าสุดนะครับทางฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมารายงานว่านุแซมัสราอุยตัดสินใจยกลำดับความสำคัญทุกอย่างในตลาดนักเตะรอบนี้มาที่การย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยที่เขาต้องการมาที่นี่อย่างมากและก็ได้กลับมาร่วมงานกับเอริค เทนฮากอีกครั้งที่นี่ครับซึ่งตอนนี้ตัวนักเตะก็กำลังรอการตัดสินใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนขั้นตอนการเจรจารายละเอียดสัญญาส่วนตัวจะไม่เป็นปัญหาอย่างแน่นอนครับทุกอย่างพร้อมมากสำหรับฝั่งนักเตะนอกจากนี้กับเรื่องของแบ็คขวานะครับทางฟลาบิโซ โรมาโนก็ยังรายงานเพิ่มเติมเข้ามาว่าตัวเลือกในตำแหน่งแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนอกจากที่กำลังเป็นข่าวกับนุซามัสลาอุยแล้วก็ยังมีแวนเดอร์สันของโมนาโกอีกหนึ่งรายแต่ถ้าว่ากับรายหลังนี้โอกาสน่าจะยากหน่อยครับเพราะว่าโมนาโกตั้งราคาขายไว้แพงมากนอกจากนี้ยังรวมถึงแผนการแลกเปลี่ยนตัวระหว่างอารอนวานบิซาก้ากับเดนเซลดุมฟรีสแบ็คขวาของอินเตอร์มิลานด้วยเช่นกันด้วยที่การตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายนะครับจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีความชัดเจนเรื่องอนาคตของอารอนวานบิซาก้าว่าจะเอาแบบไหนครับซึ่งตอนนี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดกำลังอยู่ในการเจรจากับนักเตะอยู่นั่นเอง รายงานต่อมาของฟาบิโซ โรมาโนนะครับมากันที่ความคืบหน้าในดีลของมัตไทส์เดลิกกันบ้างด้วยกับเรื่องนี้ครับโรมาโนยืนยันว่านักเตะยังคงรอให้ทีมปีศาจแดงของเรานั้นหาทางปล่อยนักเตะในทีมออกเพื่อเปิดทางสำหรับการย้ายเข้ามาของเขาส่วนตัวเขาเองก็กำลังเร่งกระบวนการกับทางบาเยิร์นอยู่เช่นกันให้สามารถย้ายทีมได้โดยเร็วที่สุดครับเมื่อฝั่งแมนยูไนเต็ดเรานั้นจัดการทุกอย่างได้ลงตัวแล้ว รายงานต่อมาครับยังเป็นตำแหน่งกองหลังซึ่งผมก็ต้องบอกก่อนว่าเขานี่ให้ความน่าเชื่อถือได้สัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับโดยทางโอโจโกสื่อชื่อดังของโปรตุเกสได้ออกมารายงานว่าอันโตนิโอซิลวายังอยู่ใน list ที่แมนยูไนเต็ดให้ความสนใจจะดึงตัวไปร่วมทีมในตลาดนักเตะรอบนี้ครับโดยที่เบนฟิก้านั้นพร้อมจะเจรจาและก็ลดค่าตัวลงมาจากค่าฉีกสัญญาที่ได้ตั้งไว้สูงถึงหลักหนึ่งร้อยล้านยูโรในตอนแรกลงมาเหลือราวๆห้าสิบล้านยูโรเท่านั้นแต่ถ้าว่าในส่วนนี้ยังไม่รวมออปชั่นส่วนเสริมนะครับที่อาจจะทำให้ราคากระโดดไปไกลมากกว่านี้นั่นเอง เรามาต่อกันที่ข่าว Official อย่างเป็นทางการของสโมสรกันบ้างนะครับกับการประกาศแต่งตั้งอันเดรส จอห์นสันเข้ามารับบทบาทโค้ชลูกนิ่งให้กับทีมซึ่งก็ถือเป็นการเสริมทัพทีมสตาฟรายที่สี่ในยุคของ อีนีออส แล้วนะครับตามรอยรุดฟานิสเตอรอยและก็เรเน่ฮาเก้ในตำแหน่งมือขวาเจเรเทนยูเวล่าในตำแหน่งโค้ชประตูและก็ตามมาด้วยอันเดรส จอห์นสันในตำแหน่งโค้ชลูกนิ่งเนี่ยแหละครับด้วยที่ในวันเดียวกันสโมสรลิวสตรอมทีมในลีกนอร์เวย์ก็ได้ประกาศยืนยันว่าเจ้าตัวได้ออกจากบทบาทกุนซือของทีมด้วยเช่นกันครับ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากก่อนจะนำทีมลงทำศึกกับอาร์เซนอลในเกมปรีซีซั่นวันพรุ่งนี้เช้าเวลา เจ็ดโมงตรงตามเวลาของไทยครับโดยเจ้าตัวได้ออกมาระบุว่าสโมสรยังคงต้องการ squad depth หรือว่าขุมกำลังเชิงลึกที่แน่นปึกมากกว่านี้เพื่อสู้ศึกซีซั่นใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นและก็เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเหมือนปีที่ผ่านมาหลังเจออาการบาดเจ็บเล่นงานและในบางตำแหน่งตัวสำรองไม่สามารถทดแทนตัวจริงได้นอกจากนี้เอริค เทนฮากก็ยังยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังอยู่ในตลาดซื้อขายถึงแม้ว่าตอนนี้เซ็นร่วมทีมมาแล้วสองคนก็ตามแต่ก็ยังมีอีกหลายจุดที่ทีมกำลังมองหาทางเลือกที่เหมาะสมในการนำเข้าสู่ทีมซึ่งตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งเดือนก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดตัวลงโดยกับเรื่องราวดังกล่าวครับเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ว่า มันชัดเจนมากว่าเราต้องการจะทำให้ทีมของเราแข็งแกร่งที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในตอนนี้เราซื้อสองนักเตะใหม่ที่ดีมากเข้ามาเสริมทีมได้แล้ว ดังนั้นเมื่อทุกคนฟิตพร้อมเราก็สามารถเอาชนะได้ทุกทีมแต่กับ Squad Depth เราต้องพยายามตามให้ทันทีมอื่นเพราะว่าเราเคยเจอปัญหาบาดเจ็บมาก่อนและมันก็ยังมีความเสี่ยงมากอยู่กับซีซั่นที่จะถึงเราต้องหลีกเลี่ยงปัญหานี้ด้วยการลดอาการบาดเจ็บลงแต่อย่างที่สองทีมของเราก็ต้องดีมากๆด้วยด้วยคุณภาพของ Squad Depth เราต้องพยายามตามให้ทันแต่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือซีซั่นใหม่เนี่ยจะเป็นการอยู่รอดของคนที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้น เรามองหาการเสริมทัพในทุกตำแหน่งนะเรากำลังวางแผนเรื่องขนาดทีมของเราเพื่อให้มั่นใจว่าเราจะมีตัวเลือกให้ใช้งานมากพอ เราทำงานกันอย่างหนักและก็ต่อเนื่องและสิ่งที่ดีก็คือตอนนี้เราได้มาแล้วสองคนและเราคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราจะต้องมองหาโอกาสที่จะทำให้ทีมดีขึ้นซึ่งเราก็ยังมีเวลาจนถึงวันที่สามสิบสิงหาคมหน้าที่และความกดดันต่อนักเตะนั้นมีสูงมากมันคือโมเดลใหม่ของฟุตบอลยุโรปและก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่านี่คือการอยู่รอดของคนที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้น เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของคริสเตียน เอริกเซนห้องเครื่องตัวเก๋าชาวเดนมาร์กที่ได้ออกมาเปิดใจว่าเขายังมีความสุขดีในการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงแม้ตอนนี้อนาคตจะยังไม่แน่นอนแต่เขาเองก็ไม่ได้เร่งรีบในสัญญาสองปีสุดท้ายกับทีมด้วยที่หลังจากนี้เดี๋ยวจะขอเคลียร์กับกุนซือเอริค เทนฮากและก็สโมสรว่าจะเอายังไงกับเขาต่อไปครับด้วยกับเรื่องนี้คริสเตียน เอริกเซนได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมมีความสุขมากๆที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมมีสองปีที่ยอดเยี่ยมมากและกำลังจะเข้าสู่ปีที่สามนี่คือสโมสรที่พิเศษและก็เป็นสถานที่อันวิเศษนอกจากนี้ครอบครัวของผมก็ยังปักหลักฐานในแมนเชสเตอร์แล้วด้วยดังนั้นผมจึงไม่รีบร้อนอะไรแน่นอนว่าผมต้องการลงเล่นให้มากที่สุดและทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้แต่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับสโมสรเลยมันขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองและก็ผู้จัดการทีมแต่ในแง่ของความรู้สึกผมรู้สึกดีมากๆที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อย่างที่ผมได้บอกไปนั่นแหละว่าในฐานะนักฟุตบอลคนหนึ่งคุณก็ต้องการลงสนามให้มากที่สุดผมอยากเล่นฟุตบอลไม่ใช่เพียงแค่นั่งพิงโซฟาซ้อมหรือว่าอยู่บนมานั่งสำรองไปวันๆซึ่งเราก็คงต้องมารอดูสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับผมหลังจากนี้แล้วล่ะ เรามาต่อกันที่ความเห็นของโพสโคกันนะครับกับเรื่องตลาดนักเตะของทีมที่เขาก็ยังคงอยากจะให้สโมสรดึงตัวกองหน้าตัวเป้าเข้ามาร่วมทีมอีกสักคนหนึ่งครับแต่ก็ต้องเป็นกองหน้าที่มีประสบการณ์ด้วยไม่ใช่นักเตะดาวรุ่งแบบรัสมุสฮอยลุนเพราะเห็นได้ชัดว่าตลอดสองปีของเอริค เทนฮากในการคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีปัญหาในการจบสกอร์อย่างมากและการมีกองหน้าตัวเป้าที่ฉลาดทั้งการเคลื่อนที่การหนีตัวประกบรวมถึงการจบสกอร์ที่เด็ดขาดจะช่วยทีมยิงประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำแน่นอนครับโดยกับเรื่องนี้พอล สโคก็ได้แสดงความเห็นเอาไว้ว่า เมื่อผมคิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมคิดถึงกองหน้าตัวเป้าที่ยอดเยี่ยมผมคิดว่าพวกเขามีนักเตะดาวรุ่งคนหนึ่งเมื่อปีที่แล้วอย่างรัสมุสฮอยลุนซึ่งพวกเขาต้องพึ่งพาและก็มันดูไม่ค่อยจะแฟร์เท่าไหร่เขายังเด็กอยู่และก็ต้องเรียนรู้อีกมากในซัมเมอร์นี้ทีมซื้อกองหน้าอีกหนึ่งคนเข้ามาสู่ทีมแต่ผมก็ยังมองว่าเป็นกองหน้าอายุน้อยอยู่ดีก็คือโจชัวเซิร์กซีแต่ผมอยากเห็นกองหน้าตัวเป้าที่มีประสบการณ์เข้ามาและก็ช่วยเหลือเรื่องนั้นพร้อมรับประกันเรื่องการยิงประตูให้กับเราซึ่งผมเองก็ไม่รู้นะว่าจะมีนักเตะแบบนั้นหรือเปล่าในตลาดนักเตะรอบนี้แต่ผมคิดว่าพวกเขานะต้องการใครสักคนที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วบ้างและก็สามารถประสบความสำเร็จได้ในปีนี้กับทีมทันที เรามาปิดท้ายกันที่ความเห็นของดิทมาฮามันอดีตกองกลางทีมชาติเยอรมันและก็ของสโมสรลิเวอร์พูลที่ได้ออกมาแสดงความเห็นตอนดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกในซีซั่นที่จะถึงนี้ครับโดยเขามองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคใหม่จะทำได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนด้วยการจบในท็อปโฟร์แต่มันก็มีข้อแม้นะครับก็คือทีมปีศาจแดงก็ต้องได้นักเตะที่เป็นข่าวร่วมกับทีมทั้งหมดด้วยแต่ทั้งนี้เขาก็ยังมองว่าถึงแม้แมนยูไนเต็ดจะเสริมทัพได้ดีแค่ไหนก็ตามแต่ทว่าตำแหน่งแชมป์ลีกนั้นมันก็จะยังคงเป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่เช่นเดิมครับซึ่งกับเรื่องนี้ทางดิทมาฮามันก็ได้แสดงความเห็นว่า มันยากนะที่ผมจะทำเป็นมองไม่เห็นแมนเชสเตอร์ซิตี้จากจุดที่พวกเขาเคยอยู่เมื่อซีซั่นก่อนผมไม่แน่ใจเกี่ยวกับอาร์เซนอลเพราะพวกเขาเนี่ยพลาดโอกาสทองของตัวเองไปแล้วสองซีซั่นติดต่อกันดังนั้นในปีนี้ผมก็ยังคงยกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนยูไนเต็ดตามมาเป็นที่สองหากพวกเขาได้นักเตะมาครบตามที่เป็นข่าวนะและผมก็รู้สึกว่าแมนยูไนเต็ดจะทำได้ดีด้วยในซีซั่นนี้เห็นได้ชัดว่าคอบบี้เมนูกำลังก้าวขึ้นมาจากศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ และเขาก็จะมีบทบาทอย่างมากมายแน่นอนกับทีมในซีซั่นที่กำลังจะถึงส่วนในอันดับสามน่าจะเป็นอาร์เซนอลและก็จบด้วยที่สี่ก็คือลิเวอร์พูล ใครดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพวกเรานะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ